รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคนต้นแบบสัปดาห์นี้นะคะเราเดินทางมากันที่ประเทศกัมพูชาค่ะเพื่อติดตามเรื่องราวของนักธุรกิจไทยที่เดินทางเข้ามาลงทุนในประเทศกัมพูชานั่นก็คือธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูปรวมไปถึงธุรกิจร้านอาหารค่ะแต่กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆมากมายด้วยความมุ่งมั่นขยันและอดทนทำให้เขาสามารถผ่านพ้นกับอุปสรรคต่างๆไปได้และยังให้ความสำคัญกับความสุขในการทำงานของพนักงานในโรงงานนะคะเพราะเห็นคุณค่าของทรัพยากรมนุษย์ค่ะ โรงงานอุตสาหกรรมตัดเย็บเสื้อผ้าแห่งนี้เป็นของบริษัท ที เค การ์เมนต์ ศรีโสพลจำกัด จังหวัดบันเตียเมียนเจยประเทศกัมพูชา ซึ่งเจ้าของธุรกิจคือคุณทวีกิจ จตุรเจริญคุณ ประธานกรรมการบริหารวัย ห้าสิบแปด ปี ที่ขยายฐานการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปจากประเทศไทยมายังกัมพูชา นอกจากนี้ยังทำธุรกิจร้านอาหารในกัมพูชา ธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจโรงแรม ซึ่งความสำเร็จในธุรกิจที่เกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้ คุณทวีกิจต้องมุ่งมั่นอดทนในการทำงาน โดยเริ่มต้นจากการเป็นลูกจ้าง ที่ฝันจะเติบโตเป็นเถ้าแก่เจ้าของกิจการ
พรรคพวกก็บางคนก็ไปเป็นลูกจ้างร้าน มอเตอร์ไซค์ก็มี
ค่ะ
โรงงานเย็บเสื้อผ้าไม่มีหรืออะไรหลายอย่างที่ที่พรรคพวกทางย่านนั้นที่ไป
ค่ะ
เราเลยคิดว่าเอ๊ะถ้าต่อไปเราจะมีเราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเราควรจะทำอะไร
ค่ะ
นะครับเมื่อก่อนก็เลือกอยู่สองอย่างหนึ่งก็เอ๊ะเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานเสื้อผ้าไหม
ค่ะ
หรือเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เอ่อร้านมอเตอร์ไซค์
อืม
สุดท้ายเราก็เลือก ไปเป็นลูกจ้างโรงงานเสื้อผ้า นะครับก็ สุดท้ายก็คืออะไรเราก็ เราอยากจะเป็นธุรกิจเจ้าของโรงงาน แต่ว่าที่ผ่านมาหลายคนมาคิดนะ แล้วคิดแล้วไม่ทำ
ค่ะ
นะคิดแล้วก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ถ้าทุกคนคิดแล้วมุ่งมั่นบักบัน
ค่ะ
นะครับผมว่าชีวิตทุกคนมันก็จะสำเร็จ
อือฮึ
นะครับ แล้วตัวอีกส่วนหนึ่งก็อย่าไป อย่าคืออย่าไปดูถูกตัวเองว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะครับ
ต่างๆมาได้
อุปสรรคมีไว้ฝ่าฟัน
ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามเส้นทางสู่ความสำเร็จของนักธุรกิจท่านนี้กันค่ะ เอกอัครราชทูต อัครราชทูต รวมทั้งกงสุลและกงสุลใหญ่จาก สี่ ประเทศกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ได้แก่ประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม ลงพื้นที่เพื่อดูการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปของนักธุรกิจไทย ที่ไปลงทุนในประเทศกัมพูชา โดยโรงงานแห่งนี้ดำเนินธุรกิจเมื่อประมาณ แปด เดือนที่ผ่านมา มีพนักงานเกือบ หนึ่งพัน คน เสื้อผ้าสำเร็จรูปที่ผลิตเป็นไปตามออเดอร์ของแบรนด์ดังขึ้นห้างกว่า เก้าสิบ แบรนด์ กว่าจะมีวันนี้ได้ชีวิตของคุณทวีกิจ จตุรเจริญคุณ เริ่มต้นจากการเป็นลูกจ้าง ธุรกิจที่ที่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เองก็ต้องผ่านกับความยากลำบากมาเยอะพอสมควร โดยเฉพาะจากการเป็นลูกจ้างจนกระทั่งอ่าเปลี่ยนมาทำธุรกิจเอง อยากให้ช่วยเล่าให้นิดหนึ่งค่ะว่าในช่วงที่เป็นลูกจ้าง ตอนนั้นชีวิตมีความยากลำบากยังไงบ้าง
เอาตั้งแต่ต้นเลย
ค่ะ
ก็จริงๆมันก็สมัยก่อนเนี่ยนะครับก็คนแก่คนหนึ่งก็บอกว่าเขาบอกว่าลูกหลานเนี่ยที่มาจากเมืองจีนไม่อยากไม่ให้ทำงานสามอย่าง
ค่ะ
เราก็บอกว่าไม่อยากให้ทำงานอะไรเขาบอกว่าอย่าไปทำงานร้านขายทอง
ค่ะ
นะอย่าไปทำงานเอ่อโรงสี
ค่ะ
แล้วก็อย่าไปทำงานธนาคารเราก็ถามว่าเอ๊ะเราทำไมอ่ะเขาบอกทำงานสามอย่างนี้โอกาสเป็นเถ้าแก่ไม่มีเลย
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะเนี่ยเราได้ตรงจากจากตรงนี้เนี่ยก็สมัยก่อนเราก็พ่อแม่เขาก็ทำสวนเนาะมันมันก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ
เอ่อที่ทำสวนอยู่ก็ลำบากมากเราเลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยชีวิตเราคงจะอยู่แบบแบบนี้มันน่าจะอยู่ไม่ได้
อืม
นะครับก็พรรคพวกก็บางคนก็ไปเป็นลูกจ้างร้านเอ่อมอเตอร์ไซค์ก็มี
ค่ะ
โรงงานเย็บเสื้อผ้าไม่มีหรืออะไรหลายอย่างที่ที่พรรคพวกทางย่านนั้นที่ไป
ค่ะ
เราเลยคิดว่าเอ๊ะถ้าต่อไปเราจะมีเราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเราควรจะทำอะไร
ค่ะ
นะครับเมื่อก่อนก็เลือกอยู่สองอย่างหนึ่งก็เอ๊ะเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานเสื้อผ้าไหม
ค่ะ
หรือเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจเอ่อร้านมอเตอร์ไซค์
อืม
สุดท้ายเราก็เลือกไปเป็นลูกจ้างโรงงานเสื้อผ้า
ค่ะ
นะครับก็เข้าไปก็เป็นแบกผ้ามั่งอะไรบ้างเราก็ทำนะครับก็สุดท้ายก็คืออะไรเราก็เราอยากจะเป็นธุรกิจเจ้าของโรงงาน
อ๋อ แต่ช่วงนั้นน่ะกี่ปีคะที่
นะครับ สิบสามปี
ทำอยู่โรงงาน สิบสามปี
ตำแหน่งที่เราออกเนี่ยก็คือเอ่อผู้จัดการฝ่ายผลิต
อืมค่ะ
นะครับจากตอนนั้นเลยเราออกมาทำเองเอ่อถึงปัจจุบันนี้นะครับเรามีเรามีพนักงานทั้งหมดเอ่อทั้งกรุงเทพทั้งแม่สอดและเสมเรียบเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่พัน กว่าคนเกือบ ห้าพัน คน
ค่ะ
นะครับก็ธุรกิจเราก็หลากหลายมากนะทั้งโรงงานเสื้อผ้าที่กรุงเทพทั้งที่จังหวัดตากอำเภอแม่สอดนะครับแล้วก็เราก็ยังทำเอ่อโรงแรม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ร้านอาหารที่พนมเปญ
ค่ะ
นะที่เสียมเรียบเราก็มีสามร้านนะครับแล้วเราก็มีโรงแรมเราก็ทำบริษัททัวร์
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มาที่นี่เราก็มาทำนิคมอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ทำโรงงานโรงงานเย็บเสื้อผ้าตอนนี้ก็ประมาณเกือบพันคนแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็คิดว่าวันนึงข้างหน้าเนี่ยธุรกิจเราก็จะเราก็ต้องขยายต่อไปอีกส่วนจะเป็นอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็แล้วแต่เวลาและโอกาสที่ที่อำนวย
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ตอนที่จะ เอ่อ เปลี่ยนมาทำธุรกิจด้วยตัวเอง แน่นอนว่ามันจะต้องใช้เงินทุนเยอะ ตอนนั้นนี่คือ
เรา
เราเริ่มต้นยังไง
เราเริ่มจากเล็กๆครับ
ค่ะ
เราตอนเป็นลูกจ้างอยู่แล้วก็แต่งงานก็แต่งงานเราก็เริ่มทำแล้วนะครับเราก็จำได้ว่าชีวิตเนี่ยเราเริ่มจากจากจากอุตสาหกรรมเจ็ดตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนงานสิบสองคน นะครับช่วงนั้นเราก็ เราทำงานก็กลางวันเราก็ไปเป็นทำงานเป็นลูกจ้างเขากลางคืนเราก็กลับมา
มาทำเอง
กลับมาทำเองนะครับลงไปเย็บจักรลงอะไรเราก็สู้เต็มที่
อืม โอ้
นะครับก็
ค่ะ
ธุรกิจเราก็ขยายมาเรื่อยๆมีเงินก็ซื้อจักรมีเงินก็ซื้อจักรมีเงินก็ขยาย
ค่ะ
นะครับมันก็มันก็เป็นไปตามของมันแหละนะครับว่าตามระยะเวลา
ค่ะ
นะครับมันก็เพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆ
อือฮึ อืม
นะครับก็เดี๋ยวนี้พอพอเงินทุนมันมีอะไร เงินทุนมีประสบการณ์มีความสามารถมีเดี๋ยวนี้ก็ง่ายเรานึกจะทำอะไรก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เรามีประสบการณ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากเพราะเนี่ย
ค่ะ
เอ่อผมไปพูดที่ไหนก็ได้บอกว่าถ้าทุกคนเนี่ยถ้ามันพยายามตั้งใจทำ
ค่ะ
นะครับผมว่ามันก็จะสำเร็จหมด
อือฮึ
นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาหลายคนมันคิดนะ แล้วคิดแล้วไม่ทำ
ค่ะ
นะคิดแล้วก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ถ้าทุกคนคิดแล้วมุ่งมั่นบักบัน
ค่ะ
นะครับผมว่าชีวิตทุกคนมันก็จะสำเร็จ
อือฮึ
นะครับ แล้วตัวอีกส่วนหนึ่งก็อย่าไป อย่าคืออย่าไปดูถูกตัวเองว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะครับไอ้นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้พอพอทำไม่ได้ก็คิดว่าตัวเองทำถูกไง
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ว่าฉันถูกแล้วทำไม่ได้ โอเค เขาบอกว่าแม่เวลาทำไม่สำเร็จอย่าเปลี่ยนงาน เวลาทำสำเร็จแล้วก็เปลี่ยนงาน ไอเดียเขาเลยมีตั้งสองร้อยกว่าสามร้อยบริษัท ของเสือฟาร์มอ่ะ เขาบอกว่าเวลาทำไม่สำเร็จอย่าเปลี่ยนงาน ทำทำสำเร็จแล้วเปลี่ยนงานเพราะว่าธุรกิจเสื้อผ้าเราสำเร็จเราก็เราก็ทำร้านอาหารก็ได้ไง เพราะธุรกิจเสื้อผ้าเราได้แล้วเราก็เราก็จะทำอะไรอย่างอื่นอีก ก็ อ่าอย่าง
เวลาที่เราจะต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆอะไรที่เป็นหลักที่ทำให้เราสามารถเอ่อผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมาได้
เอ่อ อุปสรรคมีไว้ฝ่าฟัน
ค่ะ
ผมก็บอกกับลูกน้องบอกกับทีมงานบอกว่าถ้าเจอปัญหาอะไรบอกว่าเออก็ถูกแล้วไง
ค่ะ
แล้วทำไมต้องไปเครียดอ่ะ
ค่ะ
นะถ้าทำงานไม่มีปัญหาแล้วฉันจะจ้างเธอไหมล่ะ ฉันก็ไม่จ้างเลยก็ไม่ต้องมีพวกเธอหรอก
ค่ะ
แต่นี่เออ ทำไมต้องจ้างล่ะ
ค่ะ
ทำไมต้องจ้างมาเป็นทีมงานก็เพราะว่ามันมีอุปสรรค
อืม
เราก็ ก็ต้องมาช่วยกันแก้
ค่ะ
แล้วก็ต้องถ้าตำแหน่งเธอสูงเธอก็ต้องให้เธอมาแก้
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ให้เธอมามากุ้มใจ
ค่ะ
นะครับเพราะชีวิตตัวหนึ่งที่เราต้องทำก็ต้องเราต้องทำงานบนความเบิกบาน
อืม
ทำงานเราต้อง มีความสุข
มีความสุขกับงานที่เราทำ
มีความสุขกับที่เราที่เราทำอย่างเช่นเราก็บอกกับพนักงานทุกคนอ่ะบางบางพนักงานบางคนเนี่ยที่ทำงานเราก็สอนบอกว่าเขาทำไปเขามองเวลาไป
ค่ะ ค่ะ
มองว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะเที่ยง
ค่ะ
พอก่อนเที่ยงนี่อยู่ในอยู่ในห้องน้ำเต็มไปหมดเลย นะพอกินข้าวเสร็จก็หลับว่าจะตื่นอีกแล้วไอ้จะบ่ายโมงอีกแล้วมันก็จะเป็นงั้นตลอด
ค่ะ อืม
ผมเลยบอกว่า เอ่อ ถ้าคิดว่าทำงานแล้วเนี่ยมันทุกข์มันต้องเปลี่ยนใหม่ให้เป็นทำงานแล้วมีความสุข
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าทำงานแล้วเป็นทุกข์เนี่ยคือชีวิตคนเรามันต้องทำงาน
มันต้องทำทุกวัน
มันต้องทำทุกวันแล้วก็ทุกๆวันก็แสดงว่าชาติก่อนทำกรรมมาเยอะชาตินี้ต้องมาชดใช้กรรมไงฮะ แต่ถ้าทุกคนมาทำงานความสุขตั้งแต่วันนี้ฉันก็สุขฉันก็สุขฉันก็สุขเพราะทั้งชาตินี้เราก็จะมีความสุข
อืม ค่ะ
นะครับจากคำพูดตรงนี้เนี่ยที่เราอธิบายให้ลูกน้องฟังเดี๋ยวนี้ทุกน้องของของ ที เค การเป็นกลุ่มทุกคนทำงานมีความสุขหมดนะครับ
ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสทำงานด้วยความฉับไว แล้วพอทำงานมีความสุขปุ๊บเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยมันก็จะไวมาก
ค่ะ
ตอนนี้ลูกน้องทำงานก็มองเวลาว่า ห้าโมงแล้วเหรอ
ทำไมเร็วจัง
ทำไมเร็วจังหกโมงแล้วเหรอทำไมเร็วจังเพราะเขาทำงานแล้วเขามีความสุข
อืม เออ
แต่ถ้ามันทุกข์ล่ะ
ค่ะ
มันก็โอ้โห เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะสี่โมงเนี่ย เมื่อไหร่จะห้าโมงเนี่ยอะไรมันคงจะเป็นไงเพราะฉะนั้นต้องฝากบอกว่า
เออ
ชีวิตคนเราทุกคนต้องทำงานหมด
ค่ะ
นะครับเพราะใครที่ทำงานทุกข์ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ซะว่าฉันทำงานแล้วมีความสุขแล้วก็จะสุขตลอดไปนะครับ <laughs> <laughs>
แล้ววิ ในช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามวิธีการสร้างสุขในการทำงานกันต่อค่ะ การเห็นคุณค่าของทรัพยากรบุคคลทำให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุข ทั้งสวัสดิการและสวัสดิภาพ การให้โอกาสคนพิการทำงาน การสนับสนุนด้านการศึกษา
คนพิการไม่ใช่แขนด้วนนะคนพิการเนี่ยเขาเท้ามากระเพกพึ่งพึ่งพึ่งมาพวกนี้เรารับทำงานก่อนเลยเพราะเนี่ยในนี้เราจะมีคนพิการเยอะมาก นะครับเพราะเราจะช่วยผู้ที่มันด้อยก่อน แต่ด้อยเนี่ยมันไม่ใช่ผู้พิการมาทำให้ผลผลิตเราตก นะถ้าผลผลิตไม่ตกผมว่าเราต้องรับคนพิการ เพราะที่นี่เราคนพิการเราเราแล้วตอนนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราทำให้กับทาง เอ่อทางผู้ว่าเขาเห็นเราก็บอกผู้ว่าบอกผู้ว่าอะไรก็ช่างเนี่ยถ้าคนพิการที่ทำงานได้ไม่ใช่แขนด้วนหรือขาด้วนนะ พิการแบบขาลีบหรืออะไรเนี่ยแล้วท่านเย็บจักรได้นั่งแล้วทำงานได้เนี่ยเราเรารับก่อน เขาก็เขาก็ happy อะไรลักษณะ เนี่ยมันมันก็เหมือนกับเป็นป่าแหละ นะครับเดี๋ยวนี้บ้านเต็มไปหมดเลยแล้วที่นู่นเราทำโรงเรียนในโรงงานให้กับ ให้กับชุมชนแถวนั้นก็มาเรียน เอ่อ เราร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีพที่ที่แม่สอดนะเราสร้างอาคารนี่ก็เป็นสิบกว่าล้านบาทตั้งเครื่องมือเครื่องไม้แล้วก็ตอนนี้ ก็ลูกหลานเข้ามาเรียนชาวเขามาเรียนแน่นอนมาเรียนมาเรียน เรียนฟรี
กับพนักงานนี่คืออะไรคะ
เอ่อ ที่แน่ๆก็คือว่า ลูกน้อง มันไม่ใช่ทาสเนาะ
ค่ะ
เอ่อ ทุกคนอยากเข้ามาหาผม
ค่ะ
เพราะเราไม่เคยด่าเขา เราเราสอน
ค่ะ
เราไม่ด่าแล้ว เราไม่ดูถูกเขา เพราะว่าพนักงานทุกคนมันเป็นเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนเป็นทรัพยากรบุคคล
ค่ะ
คือทุกคนเป็นทรัพย์ของเรา
ค่ะ
มันเป็นทรัพย์นะครับอย่าคิดว่าไม่ใช่ว่าเขาเป็นขี้ข้าเขาเป็นทรัพย์เรา
ค่ะ
ทรัพย์คืออะไรทรัพย์ก็คือ ของมีค่า
ค่ะ
นะครับว่าผมก็บอกทุกคนบอกว่า ทุกคนเนี่ยพนักงานทุกคนที่เดินเข้ามาทำงานทีเคเป็นทรัพยากรบุคคลทุกคนมีค่าสำหรับเรา
ค่ะ
เพราะทุกคนต้องมาช่วยบริษัท บริษัทเนี่ยมันมีแต่ระบบมันไม่มีชีวิต
ค่ะ
แล้วก็มันก็ไม่มีจิตใจ
อือฮึ
นะครับเพราะคนต่างหากแต่ถ้าคนทำงานมันมีใจบริษัทไปได้ไกลฮะ
อืม
แต่ถ้าในองค์กรถ้าไม่มีคนมีใจนะบริษัทยังไงก็ไม่รอดนะครับ
ค่ะ อือฮึเคยมีความท้อแท้ไหมคะเวลาที่เราต้องเจอกับอุปสรรค
ไม่
ค่ะ
ถ้าถ้าท้อแท้ก็ไม่โต
ค่ะ
นะครับก็ทำไมต้องไปท้อแท้ล่ะในเมื่ออุปสรรคมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาบอกว่ามันมีคนหนึ่งที่มันไม่มีปัญหาก็คือไอ้เรือง
ค่ะ
เคยได้ยินใช่ไหมไอ้เรืองมันนอนอยู่ในโรงไงมันไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเลยมันไม่เคยผิด
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีปัญหาทั้งนั้นเพราะเราไม่ใช่ไอ้เรืองไง
ค่ะ
เพราะทุกย่างก้าวมันย่อมมีปัญหาแล้วเราต้องฟันฝ่ามันให้ได้
ค่ะ
นะครับ
มี wording ไหนหรือว่ามีใครที่เป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตหรือหลักคิดในการทำงานบ้างคะ
คือผมว่าผมว่าเราต้องมองไง
ค่ะ
เวลาเราก็ต้องมองคนมองมองว่าเออ ไอ้ที่รวยเขารวยได้ยังไง
ค่ะ
เขาเขาต้องมีดีเขาต้องรวยนะถ้าไม่มีดีมันรวยไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะเนี่ยผมบอกว่า ทุกย่างก้าวเนี่ยเราเอามาคิดหมด
ค่ะ
แล้วเราก็ เราก็จะมองได้ตัวหนึ่งก็คือว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีและอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ
อะไรที่มันทำด้วยดีตัวเองเราก็วิ่งไปก็ไปทำเหอะ ก็เลยบอกว่า เวลาจะเอาเอาอะไรดีๆเนี่ยเข้าตัวเราเราต้องวิ่งไปหาหาเขา แต่ของไม่ดีอ่ะนอนอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็วิ่งมาหาเรานะครับ
ค่ะ
<laughs> เพราะเราต้องหาสิ่งดีๆเข้าตัวเองครับ
เส้นทางสู่ความสำเร็จในชีวิตคนเราจึงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เราสามารถเดินไปสู่เป้าหมาย และคืนกำไรสู่สังคมได้ หากมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และเรียนรู้จากประสบการณ์ใช้ชีวิตและการทำงาน เพื่อการก้าวเดินอย่างมั่นคง รายการคนต้นแบบหมดเวลาแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ผ่านมาหลายคนมาคิดนะ แล้วคิดแล้วไม่ทำ
ค่ะ
นะคิดแล้วก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าทุกคนคิดแล้วมุ่งมั่นบักบัน
ค่ะ
นะครับผมว่าชีวิตทุกคนมันก็จะสำเร็จ